มื้อนี้พบพ้อกับช่องสาวอีสานบ้านดงดวนพี่น้อง มื้อนี้รับหน้าที่เอางัวออกคอก พู้นบ่าวจอยอยู่ในคอกงัวกำลังมัดงัว ปู่บ่อยู่ มื้อนี้ปู่ไปเป็น อสม. ขึ้นบ้านใหม่ ไปสแกนอิหยังก็สแกนโรคโควิด ก็เลยได้รับหน้าที่เอางัวออกคอก เป็นไดพี่น้อง พอขายได้ไปนี่ <laughs> ซ้ำปู่บ่อยู่ประกาศขายงัว <laughs> มื้อนี้เอาออกสวยแน่พี่น้อง มื้อเช้าหมอกลงแฮงคักโพด สิโตนงัวมันหนาว บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะจ้า
อย่าสั่น อย่าสั่น
ทันได้เอาอันนี้ สังกะสีนี่ที่เห็นงุบงุมไว้นี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ตากกระเจี๊ยบ หมอกมันลงแฮงก็เลยบ่ทันได้ออก ให้มันแดดแฮงๆ ก่อน กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบยังบ่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ย ก็คาแต่เก็บท้อง ก็เก็บแต่ปู่กับไอ้จอย สาวอีสานก็บ่ได้เก็บนำหมู่ดอก เฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ ก็เก็บท้องแล้ว เป็นไดน้อ ผูกงัวแล้วไปน้อ งัวอยากออกคอกพอแฮงแล้ว
อยากกินหญ้า
งัวมันอยากออกไปกินหญ้านะ ทั้งหมดแถวตรง ยืนเรียงหน้ากระดาน
แกะหมด แกะหมดไป
เบิดแล้ว เบิ่งงัวอยากออกคอกพี่น้อง
ไป ไปก่อน
สุเทียปู่เอาออกแต่เช้านะ มื้อนี้สวย ปู่ติดภารกิจ
พร้อมหรือยัง เดี๋ยวก่อน พร้อมแล้ว เข้าที่ ไป ไปเลย ยัง
แสอยู่ไส แส
ห้ามแวะ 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 มาเร็วเร็ว
น่ะ มันซนตะกันเด้ เฮ้อ
ห้ามแวะ ห้ามแวะ
มันสิมาหาผักเด่น
ไป ไป เจ้าซ่าโพด
รับภารกิจ
มันสิบ่ทันงัวนั่น เห็นบ่ ไปบอกแล้ว
เฮ้อ นั่น นั่น แวะใส่กระเจี๊ยบนั่น บักเถิกนี่
เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กิน ใจเย็นๆ เก็บหมดรุ่นเนี่ย เดี๋ยวได้กินแท้
พี่น้อง กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบมันบ่ทันแล้วดอก ก็ยังแน่อยู่
จำแม่มันได้ไป
มันก็หลายแต่ปู่เก็บ เจ้าของก็บ่ค่อยได้เก็บนำเพิ่น ไอ้จอยก็เฮ็ดงาน เก็บนิดๆ หน่อยๆ ก็เจ็บท้องพี่น้อง ย้อนมันเป็นเนื้องอกในมดลูกแน่ เฮ็ดหยังหนักก็บ่ได้ ทรมานเจ้าของ สองไฮ่นี่ก็ดอกยังบ่ทันใหญ่ปานใดพี่น้อง ยังบ่ทันบาน ยังบ่ทันพอตัด กล้องก็สิสั่นเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างไปเบิ่งสระน้ำก่อนนะ
อ้าว สิไปไสล่ะเฒ่า
ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นโดยดี โตสุดท้ายกำลังตอกพี่น้อง
โอ้ ถอนได้ถอนไป
จั่งซี้มันต้องถอน ไอ้จ้อยนี่ก็แม่นยูคาเฮาติ ไอ้จ้อยนี่
แม่นหมดเลย
นี่ โอ้ มีปลาอยู่ตัวนี้
ยูคาเฮาเหรอ
โอ้ย ไข่อีหยังนี่
เมื่อก่อนมันสิมีอันนี้ ไข่ โอ้ย ไข่อีกาเอาขามาสิแตกอยู่นี่
นะ
ไข่ไก่เฮาสิ เนี่ย เมื่อก่อนทางพุ่นสิเป็นทางย่างได้เด้
เออ
เขาไถกิน ไถกินมาเรื่อยๆ จนฮอดเหง้ายูคา เนี่ย
โอ้ ปลาคือบ่อนหยาบๆ หยาบๆ อยู่ว่าปลาเข็งวะ
เนี่ย ปกติทางนี้สิย่างได้เด้ คือว่าเขาไถกิน ไถกินมาเรื่อยๆ ท่วมโลกมาก
เบิ่งปลามันโดดยับๆๆ อยู่พุ่น
จะเอาไปสูบเอง
ใส่มันสูบพอแห้งแล้ว
จะเอาไป เขาสูบแล้วอยู่ ตัวนี้ 1,500 ปีหน้าไหม
ใส่แบบว่าหันคือโดดจุ่มจุ่มจุ่ม มีแต่ปลาเข็ง
ปลาเข็งปลาเขือ เนี่ย ต้นหว้าต้นหยังนี่ ตัดเผาถ่านหมดเลย
แม่นอยู่ ตัดออกมันแปน นั่งชมบรรยากาศพี่น้อง อยู่สระน้ำ เพิ่นสูบไปแล้วล่ะ ปู่เพิ่นขายไปแล้ว 1,500 แต่ว่าเพิ่นได้น้อยได้หลายส่ำใดบ่ได้ออกมาเบิ่งนำเพิ่น ยากนำย่าลาวเข้าโรงบาล 1,500 เด้ นี่เด้เฒ่านี่เด้
นี่เฒ่า
เฒ่าเด้อเลย
ขี้ไคน้ำ
ขี้ไคน้ำ
ไอ้อันเนี้ย พอเพิ่นว่าสิเอาอันนี้ออก
ใส่
เนี่ย เพิ่นว่าให้น้ำพี่ดัน เพิ่นว่าสิไปดันไปทางใด ดันไปทางนี้มันก็